ใหญ่ๆไปไหนหมด โอ้ยไอ้ยะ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  มีโอ้ยอยากผมอยากให้เจอใหญ่ๆอ่ะ ไม่เจอเลยใหญ่ๆ ปลาแม่งมีแต่แม่งเขี้ยวหรือว่าเมื่อวานมันโดนเยอะก็ไม่รู้
นี่ นี่ก็แข็ง นิวใช้เบรกแข็ง ครับพี่นิวคนแรกของแก๊ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไฟเรือออกไปให้เขาด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงครับ มา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับเฮียแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย เอ้ยอ่ะถือนะถือหน่อยโทษครับโทษครับโทษครับ ว้ายใหญ่ๆไปไหนหมด
สีให้มันสูงก็ได้แล้วก็กอเข้ามา
<laughs> สีขน โยนไปเลยครับ โอ้
โอ้โห
วะ
ผมอยู่
กล้องทำมาเนี่ยกล้องอ่ะ
โอ้
ไม่ได้ถ่ายเลย
ดึกครับผม อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
กระต่ายขูดครับ
ใส่ขูดมะพร้าว
หรือเขาเรียกออสแอด ต้มเค็มอร่อย
มันผมอีก
คันกดตัวไว้ขนาดนั้น
โอ้โห มันกดไปเอง
<laughs>
ไอ้ป๊อด ไอ้ป๊อด
โอ้ งามละงามละ
ติดเหรอ เออมันหลุดได้เดี๋ยวเพราะเราใช้ตะกั่วร่อน เราให้สายตรงแล้วก็ ต้องเปลี่ยนตะกั่ว ไม่ได้ เปลี่ยนตะกั่วอะไรเปลี่ยนเป็นตัวร้อยยี่มั้ง
โอ้ร้อยห้า
ร้อยห้าเลยเหรอ แต่จะปล่อยไหลนะห้ามปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไหลแต่ว่า
ปล่อยไหลไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ ตรงนี้ห้ามไหลเลยอะ จอที่เลยอะ ก็ใหญ่นะ พันนิดเดียว
ได้เลย น้ำค่ะ
ใช้เหมือนเดิมได้ครับ
ได้ได้ครับ
โอ้โหนะดูดิ
โอ้